Everybody dance now. Everybody dance now. Give me the music. Yeah.
ช่วงที่ สาม สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เลสมอส
ค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกันในช่วง Healthcare อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่วันนี้เราจะมาตามต่อนะคะกับแขกรับเชิญของเรา ซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญถึงสองท่านด้วยกันนะคะ แต่ท่านแรกในช่วงนี้นะคะ เรามาพบกับคุณทิพย์กันต่อเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณทิพย์นะคะ
สวัสดีค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วเราได้พูดกันไปแล้วถึงปัญหาโรคต่างๆ
ค่ะ
ที่คุณทิพย์เจอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความจำการวิงเวียน
ค่ะ
จดจำนู่นนี่ไม่ค่อยได้สองก็คือเรื่องของภูมิแพ้
ค่ะ ค่ะ
สามก็คือระบบหลอดเลือดคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์นะสี่ก็คือจะเป็นเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นผลพวงที่มีโอกาสเสี่ยงต่อโรคมะเร็งใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ ใช่แล้ว มันเป็นโรคที่แบบว่ามันเหมือนเป็นโรคคนแก่อะ
ค่ะ
ทิพย์พูดเลยว่ามันเหมือนเป็นโรคคนแก่ ซึ่งทิพย์อายุแค่นี้แต่ทิพย์เป็นโรคคนแก่ไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราไปเอาอายุเอาเราไปเอาความสดความใสของอายุข้างหน้ามาใช้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเราไปอายุเท่านั้นเนี่ยมันมันไม่มีอะไรที่จะมาช่วยแบบเร่งแรงของเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
ทิพย์ก็เลยมีตัวช่วยอย่างที่คุยค้างไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะว่าตัวช่วยของทิพย์นั่นคือตัว
ค่ะ ค่ะ
Red Moss นั่นเองค่ะสำหรับ
ค่ะ
Red Moss ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสารสกัดเข้มข้นที่มีประโยชน์มากๆสัปดาห์นี้เราจะมาคุยกันเรื่องของประโยชน์เดี๋ยวคุณผู้ชมฟังดีๆว่า
อืม
Red Moss เนี่ยเรามาสกัดมาจากอะไร
อือฮึ อือฮึ
เขาสกัดมาจากตัวมอสสีแดงที่นำมาจากใต้ท้องทะเลลึกนะคะ สกัดสารตัวนี้ที่มีชื่อว่าแอสตาแซนตินนะคะซึ่งเขาจะช่วยในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ
อือฮึ
ต้องบอกก่อนนิดนึงว่าก่อนที่เราจะไปรู้นะคะว่าสารสกัดจาก Red Moss ช่วยในเรื่องของอะไรบ้างเขาบอกว่าเป็นสารต้านโรคเสื่อมและสารต้านอนุมูลอิสระ
ถ้าคำง่ายๆนะคะก็คือว่าต้านแก่
ค่ะ ต้านแก่
ต้านโรคคนแก่
ต้านแก่ต้านโรคโรคเด็กๆก็เป็นด้วยเหมือนกันนะคะต้านแก่ต้านโรคถามว่าเป็นอาหารเสริมที่เหมาะสำหรับทุกคนมันไม่ใช่ยาแต่เป็นอาหารเสริมทานแล้วปลอดภัยอย่างแน่นอน
อืม อืมค่ะ ค่ะ
เรามาดูว่าแอสตาแซนตินของเราเนี่ยนะคะทานแล้วได้อะไรบ้างหนึ่งเลยจะช่วยในเรื่องของระบบภูมิแพ้ตัวเองเป็นไหมเป็นแน่นอนปัจจุบันนี้คนเป็นภูมิแพ้กันเยอะมากที่เป็นคนเข้าโรงพยาบาลบ่อยนะแล้วหมอก็บอกเลยว่าสถิติของคนที่เป็นโรคภูมิแพ้เพิ่มขึ้นเยอะมากเลยใครที่อยู่ในกลุ่มนี้ทานนะคะสองเนี่ยนะคะยังช่วยในเรื่องของระบบหัวใจหัวใจของเรานอกจากจะเป็นแบบว่าทำให้หัวใจเราแข็งแรงแล้วอันนี้เนี่ยเรามาดูว่าในเรื่องของแบบว่าคนที่เป็นโรคหัวใจหัวใจเต้นผิดปกตินะคะรวมไปถึงนะคะคนที่มีความดันสูงต้องทานค่ะเขาจะลดความดันสูงด้วยนะคะ
ค่ะ อือฮึ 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 อืม ก็คือตัวแอสตาแซนทินนี้ช่วยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะยังป้องกันในเรื่องของเซลล์มะเร็งมันเจ๋งตรงนี้นะใครที่แบบว่าจะกลัวในเรื่องของแบบการเป็นมะเร็งมะเร็งเป็นโรคที่น่ากลัวติดอันดับหนึ่งหรือติดอันดับสองที่ฆ่าชีวิตผู้หญิงและคุณผู้ชายเยอะมากๆเป็นมะเร็งคนบอกว่า
อ๋อ อืม ค่ะ
มะเร็งก็แค่มะเร็งเฉยๆ เป็นแล้วตายนะจ๊ะ กลัวหรือเปล่า แน่นอนว่า astaxanthin ทานแล้วจะปกป้องคุ้มกันแล้วก็รักษาได้ด้วยนะคะแล้วก็ยังสร้างกล้ามเนื้อ
อ๋อ
ใครที่บอกร่างกายไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ฉันหุ่นเสียวเอ่อหุ่นสวยเพียวเป๊ะ
ค่ะ
แต่คุณไม่มีกล้ามเนื้อ
อืม
ถามว่าถ้ากล้ามเนื้อคุณไม่มีแล้วกระดูกอ่ะของเราจะไปเอาอาหารมาจากไหนนมทานไหมล่ะแคลเซียมทานเพิ่มไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ทานเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเสริมสร้างกระดูก พอเรามีกล้ามเนื้อปุ๊บนะคะ กระดูกของเราเนี่ยจะไปดึงอาหารเสริมจากกล้ามเนื้อ
อืม
มาทำให้กระดูกของเราแข็งแรง
อืม
ก่อนหน้านี้กระดูกบางค่ะ ตรวจมาแล้วด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นก็ออกมามาออกกำลังกายแล้วก็ทานอาหารเสริมเพิ่มเติมด้วยนะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะ ยังลดในเรื่องของอาการข้อ ใครที่แบบว่าข้อเจ็บปวดเดินก๊อบเดินแก๊ป
อุ้ยจะเป็นนะคุณดิฟเพราะว่าอะไรเราใส่ส้นสูงอ่ะ
ค่ะ ใช่เขาบอกโรคนี้
เราใส่ส้นสูงกันทุกวันสาวๆนะ
ฟังดีๆนะคุณดาวโรคเนี้ยเป็นโรคคนแก่
ก็แก๊กคือแบบเดินไปเนี่ยแบบเฮ้ยทำไมมันก็แก๊กหรือขัดขัดอะไรอย่างเงี้ย
เออ โรคนี้คือโรคคนแก่นะคะใครที่เป็น
เฮ้ยจริงเหรอคุณทิพย์ ไม่จริงนะเรื่องอะไรอ่ะฉันแก่แล้วเหรอ
<laughs> ไม่ยอมใช่ไหม
ใช่
อ่ะใครที่รู้ว่าตัวเองแบบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่แก่แล้วนะรู้เปล่า
เออ
เพราะฉะนั้นแล้วทานเลยค่ะนะคะนอกจากที่จะมารักษานะคะช่วยในเรื่องของข้อแล้วเนี่ยนะคะ
อืม
ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ นอกจากจะเป็นหน้าต่างของหัวใจแล้วเนี่ยนะคะ ยังช่วยในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะคะ ให้ได้ลุล่วงไปด้วยดี สารสกัดนะคะจาก astaxanthin ตัวนี้บำรุงปกป้องดวงตาของคุณโดยเฉพาะใครที่เป็นต้อกระจกใครที่เป็นภูมิแพ้นะคะ เขาสามารถที่จะเข้าไปช่วยแล้วก็บำรุงดวงตาของเราด้วย แล้วก็เขาจะเป็นสารที่ต้านแสง ยู วี เนี่ยนะคะ ที่เราเห็นอยู่แสงแฟลชแสงไฟต่างๆเนี่ยนะคะให้คุณเนี่ยนะคะสู้แสงมากยิ่งขึ้นด้วย
ค่ะ ใช่เพราะเวลาเวลาเจอแสงแดดเนี่ยเราจะต้องแบบหลีตาคุณนี้แล้วแบบพอลืมมาเนี้ยตาเราจะมัวมัว
ค่ะ อ๋อ ตาวาบเลย
เบอร์เบอร์แล้วหรือบางทีเนี่ยเดี๋ยวนี้ค่ะเราใช้โทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตนะเล่นลงเล่นไลน์เล่นเฟซ
อ่า ค่ะ ใช้ตลอดเวลา
แบบ คือมันเพ่งแล้วเราจะปวดตามากนะคะ
ค่ะ แสงที่เข้ามาในกระทบดวงตาของเราเนี่ยนะคะ เป็นแสงที่ทำให้ดวงตาของเราใช้งานมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นแล้วคุณหาอาหารเสริมให้กับดวงตาหรือยังบางทีคนไปดูอวัยวะชิ้นใหญ่ๆไง
อือฮึ
โดยที่ไม่ได้มองในเรื่องของดวงตาด้วย แต่ผลิตภัณฑ์เรสมอสค่ะ
อือฮึ
เราใส่ใจทุกๆ อวัยวะทุกๆเซลล์ในร่างกาย
อืม โอ้โห
ยังไม่พอนะ ลงลึกลงไปอีกนิดนึงดูแลหัวใจแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ระบบอาหารของเราใช้ทุกวันไหมล่ะ
ค่ะ
กินทุกวันไหมเพราะฉะนั้นแล้วกระเพาะอาหารอย่างแรกในตัวเรสมอสเขาจะไปปกป้องอาหารที่มีอนุมูลอิสระเยอะ
กระเพาะอาหาร ปกป้อง
ใช่ปกป้องนะคะ
เออ
เหมือนเขาเรียกว่าตัว oxidant นะคะต้องบอกว่าเหมือนเปรียบเทียบกระเพาะอาหารของเรา
อือฮะค่ะ
มีกำแพงเมืองจีนอยู่
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราก็กิน everything jingle bell กินเค้กนะคะ ขนมกรอบแก๊บนะคะไอ้พวกแบบ
อือฮึ ค่ะ
trans fat ไขมันเร็วๆ ขออนุญาตพูด
อ่าฮะ
รับตลอดรับทุกวันแล้วทำยังไงจะให้ไอ้ไขมันที่มันเป็นไขมันเร็วๆอ่ะมันเกาะติดอยู่ตามกำแพงเนี่ยนะคะ
อ่าฮะ
หลุดออกไป
อืม
ทีนี้ astaxanthin ของเราเนี่ยนะคะเขาจะทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น ทิปได้บอกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่ามันมีความสำคัญของน้ำมันที่หายากนะคะ
ค่ะ
เป็นน้ำมันชนิดดีที่จะช่วยทำงานควบคู่กับ astaxanthin
อื
เซาะกำแพงเข้าไป
ค่ะ
เซาะกำแพงเข้าไปเขาจะไปพร้อมกันแล้วด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นไขมันติดอยู่เขาก็จะไปทำงานเซาะแล้วก็หลุดออกมาหลุดออกมาแล้วหลุดไปไหนหลุดออกมาในเรื่องของระบบนะคะที่เรียกว่าปัสสาวะก็ดีลำไส้ใหญ่ก็ดีทีนี้แหละค่ะร่างกายเราจะได้เดรนแล้วก็สะอาดสดชื่นดีท็อกไปในตัวด้วยนะ
อ๋อ ค่ะ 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 ใช่
จบหรือยังยังไม่จบอันนี้เฉพาะนะคะสารสกัดจากแอสตาแซนตินนะคะ
อือฮึ ค่ะ
ตับของเราทำงานทุกวันไหมล่ะ
เออทุกวันนะ
ทานเค็มไหม นะคะทานยาไหมคนทานเค็มทานยาบ่อยๆนะคะ
ค่ะ อืม
คุณมีความเสี่ยงที่เป็นโรคไต
เพราะว่าเขาบอกว่าตับเนี่ยเป็นอวัยวะสำคัญของร่างกายนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถือว่าเป็นโรงงานที่แบบกรองของเสียออกจากร่างกาย
อันนี้ฟังแล้วรู้สึกแย่มากเลยได้มีโอกาสไปคุยกับพยาบาลนะคะพยาบาลบอกว่านอกจากหัวใจแล้วไตตับและไตเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ไตเนี่ยถ้าเกิดมันทำงานเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วลองสังเกตดูว่าคนที่ใกล้จะวายปาน
ไตวาย
เออคนที่ใกล้จะไตเออจะวายปานเนี่ย
อือฮึ
จะหมดลมหัวใจแล้วอวัยวะในร่างกายมันเสื่อมมันเสียมันพังหมดแล้วเลือดออกในร่างกาย
อือฮึ ค่ะ
สุดท้ายไตมันกรองไม่ไหวแล้วอะมันทำงานมันมีอยู่แค่เนี้ยแล้วมันทำงานหนักเกินไป
ค่ะ อืม ค่ะ
สุดท้ายแล้วสังเกตดูว่า ปัสสาวะก็ดีหรือว่าอุจจาระก็ดีจะเป็นสีดำมากเลยคือร่างกายมันแย่ไปแล้วเพราะฉะนั้นแล้วลองสังเกตดูนะว่าปัสสาวะแล้วก็อุจจาระของใครที่มันเริ่มเป็นแบบกลายเป็นสีน้ำตาลเข้มอึแข็งมากนะคะแล้วก็สีมันไม่ใช่สีปกติธรรมดาร่างกายของคุณมันรวนแล้วคุณอาจจะไม่ถึงขั้นว่าคุณจะต้องแบบเฮ้ยฉันจะตายหรือเปล่าไม่ใช่
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อา ค่ะ
แต่เขาจะเป็นตัวบ่งบอกว่าไตของคุณน่ะมันทำงานหนักเกินไปแล้วเพราะว่าอวัยวะอื่นๆน่ะมันเสียหายใช่มันเสื่อม
อืม เริ่มรวนใช่ไหมเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องสังเกตนะคะว่าร่างกายของเรามีความผิดปกติไหมนะคะในแต่ละวันด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่นะคะสังเกตจากตัวเราเองด้วยสังเกตจากสิ่งที่ถ่ายออกมาในร่างกายด้วยทีนี้หมดหรือยังยังไม่หมดดูในเรื่องของไตแล้วตับแล้วในเรื่องของแบบน้ำตาลบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ
ใครที่เป็นเบาหวานต้องฟังดีๆนะแล้วทิพย์เคยแนะนำเรดมอสให้กับคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยเข้ามาทานตัวนี้เพราะว่าทานได้เป็นอาหารเสริมเขาจะช่วยปรับระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับที่ปกติเขาจะไปเร่งการทำงานของตับให้อยู่ในระดับที่ปกติ
อืม ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
ไม่ทำงานมากเกินไปและไม่ทำงานน้อยเกินไปเพราะฉะนั้นแล้วคนที่เป็นเบาหวานทานได้อย่างแน่นอนนะคะ
อืม
แล้วก็ช่วยในพัฒนาในเรื่องของสเปิร์มด้วย
อือฮึ
สเปิร์มอันนี้เราคุยกันไปคุยกันมาบางคนบอกว่าเฮ้ยทานเฉพาะคุณผู้หญิงหรือเปล่าอวัยวะที่ไล่มาทั้งหมดนี้เนี่ยมีทั้งหมดทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะทีนี้เรามาเจาะจงเฉพาะเพศชายบ้าง
อ๋อ เออ ค่ะ ค่ะ เออ
เพศชาย
ก็คือระบบสืบพันธุ์นั่นเอง
ระบบสืบพันธุ์เฮ้ยมีปัญหา
อืม
แหมเร่งทำการบ้านเร่ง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 เฮ้ยทำไมไม่มีลูกนะคะสเปิร์มเร่ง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 
ค่ะ อ๋อที่เขาบอกว่าไม่มีน้ำยานะคะไม่มีน้ำยา
ค่ะ อ๋อเร่ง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 เฮ้ยทำไมไม่มีลูกอีกปีหนึ่งสองปีก็คุณบอกว่าใช้เขาไปเยอะอ่ะใช้ร่างกายไปเยอะคุณก็ต้องหาอาหารเสริมที่จะไปช่วยพัฒนานะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะช่วยในเรื่องของแบบว่าคุณภาพแล้วก็ปริมาณ
<chuckles> อือฮึ อือฮึ ค่ะ อืม อืม อื ม
แล้วก็การเคลื่อนที่ของสเปิร์มด้วยรับรองค่ะทานไปเนี้ยอันนี้เลยนะคะแล้วก็ช่วยแบบบำรุงนะคะในเรื่องของระบบ
เออ อืม
ทางเดินหายใจนะคะโรคหืดหอบผิวหนังเราด้วยนะใครเป็นกลากเป็นเกลื้อนไว้ฟังดูเจ็บมันเป็นโรคเหมือนแบบคนแก่สมัยก่อนคนแบบสมัยก่อนที่เป็นกลากเกลื้อนแต่เป็นจริงๆแล้วก็เสริมในเรื่องของวิตามิน
ค่ะ ค่ะ
A
อืม
วิตามิน E ด้วยนะคะ ป้องกันการเสียหายของ ดี เอ็น เอ
ง่ายๆก็คือผลิตภัณฑ์เลสมอสที่คุณทิพย์บอกเลยว่าเป็นเบาหวานนะคะหรือมีการเจ็บป่วยใดๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องตับเรื่องไตผลิตภัณฑ์เลสมอสก็สามารถตอบโจทย์นี้ได้ในเรื่องของการฟื้นฟูสภาพการทำงานนะคะแล้วก็รักษาร่างกายของเราให้กลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ เมื่อสักครู่นี้เราบอกประโยชน์นานามากมายพูดไปมันดูเยอะแล้วคุณผู้ชมน่าจะสนุกไปพร้อมกับทิพย์ด้วย
อืม ค่ะ
แอสตาแซนตินนี่คือประโยชน์เฉยๆนะ แต่เขาจะทำงานได้ดีมาก
อืม
เหมือนเป็นตัวช่วยบวกกับบวกมาเจอกันทำให้ร่างกายเราจะเป็นบวกมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ต้องควบคู่กับน้ำมันนะคะก็เรียกว่าเป็นน้ำมันพืชสมุนไพรที่เราได้สกัดมานะคะเริ่มต้นด้วยนะคะน้ำมัน
อ๋อ อืมค่ะ
Black Seed Oil นี่น้ำมัน
อืม Black Seed Oil นะคะ
Black Seed Oil นะคะหรือว่าสมุนไพรยี่หร่าดำนี่นะคะเขาบอกว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นประเทศอาหรับนะคะหรือว่าชาวแอฟริกาเนี่ยเขาจะยกเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ชนิดเนี่ยแล้วก็เป็นสมุนไพรชนิดนี้เนี่ยนะคะเป็นสมุนไพรแห่งพระพร
อืม อ
อ๋อืเป็นสมุนไพรแห่งพระพรเขาตั้งฉายาขนาดนี้แสดงว่าทานแล้วดีกับร่างกาย
ม ค่ะ
ดีกับร่างกายยังไงนะคะแน่นอนว่าประโยชน์เขามหาศาลมากเลยนะคะช่วยในเรื่องของผิวพรรณใครที่เป็นกลากเป็นเกลื้อน
อืม
ด้านหลังเป็นดวงดวงอะไรเงี้ยให้เธอเป็นแผลสิวหรือเปล่าเอ้ยเปล่าเป็นเกลื้อนฟังแล้วดูอายทานเถอะนะแล้วก็เขายังเสริมโอเมก้าทรีนะคะแล้วก็โอเมก้าหกด้วยนะคะยังไม่พอเนาะเรายังมีความสำคัญนะคะของน้ำมันโหระพาญี่ปุ่นด้วยอันนี้เป็นตัวที่สองแล้วนะ
อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ โหระพาญี่ปุ่นนะคะ
น้ำมันโหระพาญี่ปุ่นขออนุญาตเน้นย้ำเลยว่าอาหารทั้งหมดเรามีวิตามินแล้ว
อืม
ทีนี้เนี่ยเราหาแร่ธาตุบ้างร่างกายต้องการแร่ธาตุด้วยใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
แร่ธาตุทั้งหมดที่เรานำมาในเม็ดของเรสมอสตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
มีตั้งแต่ธาตุเหล็กธาตุเหล็กช่วยในเรื่องของอะไรบำรุงเลือด
เลือดค่ะ
เออธาตุเหล็กบำรุงเลือด
ค่ะ
ถ้าเกิดคนที่จะกินก็จะกินแบบว่าพวกแบบหอยหอยแครงอะไรเงี้ยแต่ถามว่ากว่าเราจะได้เลือดที่ดีคอเลสเตอรอลมาไหม
อืม
ไออาหารทะเลที่เป็นเปลือกแข็งคอเลสเตอรอลแน่นมากแต่เขาสกัดมาแล้วนะคะไม่ต้องไปทานเยอะขนาดนั้นนะคะเอาแค่พอดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมแคลเซียมช่วยในเรื่องของอะไรคะ
อืม อืม กระด
กระดูกูที่เป็นกระดูกบาง
กนะคะกระดูกผมผิวเล็บอืม
ใช่สิวด้วยนะ
ค่ะนะ
นะคะแคลเซียมรวมไปถึงวิตามิน A นะคะ A ก็คือดวงตาของเรานะคะก็แมงกานีสนะคะ
อืม อืม อืม
แมงกานีสเนี่ยจะเป็นตัวที่ควบคุมในเรื่องของแบบระบบไต
ค่ะ
เขาจะไปควบคุมเรื่องระบบไตแล้วก็ตับทำงานให้สมดุลกันรวมไปถึงแมกนีเซียมด้วย
อืม
แมกนีเซียมเนี่ยเขาจะเป็นตัวควบคุมระดับโซเดียมในร่างกายนะคะว่าตอนนี้เนี่ยโซเดียมในร่างกายเยอะเกินไปไหมถ้าเยอะเกินไปสังเกตได้เลยว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายก็ได้ที่ตัวบวม
อืม อืม อ๋อก็คือเกลือภายในร่างกายโซเดียมนะคะ
นะคะ อ๋อมันเยอะขนาดนั้นจริงๆ
อืม
ถัดมาน้ำมันตัวที่สามเรียกเป็นราชาเทพที่สกัดไว้ใน Red Moss ของเรานั่นคือ Evening Primrose นะคะ ซึ่งมีเขาเรียกว่าช่วยบำรุงผิว
อืม
แล้วก็บำรุงในเรื่องของแบบผิวพรรณฮอร์โมนสำหรับคุณผู้หญิงด้วยใครประจำเดือนแบบว่ามาไม่ปกติต้องทานตัวนี้นะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ช่องคลอดเหม็นพูดอย่างนี้แหละ มันเจ็บจริงๆ
อืม
ใครที่ช่องคลอดเหม็น
อืม อืม
บางครั้งเวลาจะไปดูหนังอะเดินผ่านอะเฮ้ยวันนั้นหนังเรื่องนั้นอยากดูว่าอยู่ดีเฮ้ยผู้ชายนั่งอยู่แล้วเดินพึบเอาช่องคลอดเหม็นเฮ้ยมันฟังแล้วดูเจ็บแต่มันเป็นเรื่องจริง
อ๋อ ค่ะ
ต้องทานนะคะ สุดท้ายนะคะยังไม่หมดนะทานต่อไปนะคะ
อืม อืม
เรามีน้ำมัน linseed น้ำมัน linseed ตัวนี้เขาบอกว่าเอ่อเป็นสารตั้งต้นของโอเมก้า
ซีส
สาม
อืม
โอเมก้า สามจำเป็นมากๆเลยสำหรับเด็กๆนะคะ แล้วก็รวมไปถึงวัยผู้ใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่แบบว่าอยากจะให้ตัวเองเนี่ยหัวใจแข็งแรงสมองดูแบบจดจำอะไรได้มากยิ่งขึ้น กล้ามเนื้อแข็งแรงข้อต่อแข็งแรงต้องทานตัวนี้นะคะ
อืม
นี่เลย แล้วก็เรายังมีน้ำมันจมูกข้าว
โอ้นี่ที่นิยมกันนะณตอนนี้โอ้
ตอนนี้มาแรงมากจมูกข้าวนะคะเราเราไม่ได้เอาแค่ทานจมูกข้าวนะเราสกัดมาจากน้ำมันจมูกข้าวนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเป็นน้ำมันชนิดดีนะคะก็จะช่วยในเรื่องของนะคะคอเลสเตอรอลพูดไปเยอะแยะมากมาย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ใครเป็นคอเลสเตอรอลอยู่ที่ก็เป็นเหมือนกัน
ก็คือระบบหลอดเลือดทั้งหมดเลย
เห็นตัวทิปเล็กแค่นี้เนี่ยคอเลสเตอรอลที่สามร้อยนะ
อืม
น่ากลัวดีนะไม่ตายนะคะ คุณหมอบอกโชคดีมากเลย แล้วก็ตัวต่อไปนะคะเป็นน้ำมันสกัดมาจากถั่วเหลือง ก็จะช่วยในเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระเสริมวิตามินซี
อืม
แล้วก็เพิ่มฮอร์โมนให้กับเพศหญิงด้วย
เอาอย่างนี้ก็ก็ทานน้ำเต้าหู้ก็พอสิคะคุณ
ไม่พอหรอกค่ะ น้ำเต้าหู้ที่คุณไปซื้อเองเนี่ยนะคะเขามีผงนมใส่ไปด้วยถามว่าแบบคุณจะได้สารสกัดจากแบบน้อยนึงที่เป็นกลิ่นของถั่วเหลืองแต่จริงๆแล้วเต็มๆมันคือนมนะคะ
เออ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
นอกจากคุณจะสกัดเองนะคะแล้วก็ทำให้แบบคุณสุขภาพแข็งแรงสำหรับคุณสุภาพสตรีด้วยผิวหนังสวยสดใสและนะคะน้ำมันต่อไปคือน้ำมันงาม่อน
อืม อืม
อันนี้เลิศมากเลยจริงๆอยากจะบอกว่าน้ำมันงาม่อนตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นสารตั้งต้นอีกเช่นกันนะคะในการสร้างกรดนะคะโอเมก้าหรือว่ากรดไขมันชนิดดีดีต่อทรวงอกนี่
อืม ค่ะ อืม โอ้
ดีต่อทรวงอกของสาวๆนะคะแล้วก็หนุ่มๆด้วยและที่สำคัญตัวนี้เน้นย้ำกากระบาดดอกจันไปเลยว่า ดีต่อลำไส้
อืม
ระบบลำไส้ใครแย่ ระบบลำไส้ใครเน่านะคะทานตัวนี้เป็นสารสกัดตัวนี้เนี่ยซึ่งมีในเรดมอส
ค่ะ เคยเคยมีไหมที่เพื่อนบอกว่าแบบเธอไส้เน่ามาก
ก็เคยมีนะ บางทีคนที่ไส้เน่าเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องแบบตสมาหรอกค่ะบางทีลมหายใจพูดมา
<laughs> เออ เออค่ะ
รู้ไว้เลยว่าระบบด้านในของคุณมันเน่า แต่มันไม่ได้เอาออก
อืม
มันดูแย่เนาะคนปากเหม็น
อืม
คนลมหายใจเหม็นมันรู้สึกแบบ
ค่ะ
มันดูไม่อยากเข้าใกล้เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราสามารถมาดูแลสุขภาพตัวเองได้
อืม ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นเมล็ดองุ่นคนทานเยอะมากเลย
อืม
ทีนี้เนี่ยเราไม่ได้เอามาแต่น้ำเอ่อเมล็ดองุ่นนะเรานำสารสกัดมาให้เป็นน้ำมันเมล็ดองุ่น ตัวนี้ถือว่าเป็นราชาเทพอีกเช่นกันอยากจะกล่าวจริงๆว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระขั้นเทพเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็จะช่วยเรื่องอะไรบ้างความสดใสนะคะ
ค่ะ
แบบเส้นเลือดฝอยต่างๆนานาในร่างกายอ่ะมันทำให้ดูเป็นผู้หญิงดูสดใส
เส้นเลือดฝาดอะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะอืม
เออเส้นเลือดฝาดมากยิ่งขึ้น แล้วที่สำคัญเนี่ยนะคะ น้ำมันสกัดจากเมล็ดองุ่นเขามีวิตามินซีเบต้าแคโรทีนสูงมาก ไม่ต้องไปทานแครอทเยอะๆ อันนี้ก็พอนะคะเอาละค่ะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีน้ำมันตัวสุดท้ายคือน้ำมันโบราสนะคะซึ่ง
วันนี้ไม่เคยได้ยินชื่อ
ไม่เคยได้ยินชื่อเพราะถึงบอกว่าเป็นน้ำมันที่หายาก
ค่ะ
เป็นพืชสมุนไพรที่หายาก คนไม่ค่อยได้ทานร่างกายไม่ค่อยดูสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงเท่าไหร่ แต่ว่าเกิดคุณมาทานเรดมอสตัวนี้เนี่ยที่เราพูดทั้งหมดแล้วก็รวมถึงน้ำมันโบราณที่เราปิดท้ายด้วยเนี่ยนะคะ จะบอกว่าคุณเนี่ยโอ้โห ดีมากๆเลย ใครที่ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บข้อต่อของคุณดูไม่แข็งแรง
เมื่อสักครู่
กล้ามเนื้อไม่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ใบหน้าของคุณมันดูไม่สดใส วันนี้ให้ดูกล่องแล้วก็ให้ดูเม็ด softgel จากเรสมอส
ค่ะ
ทานแล้วคุณจะได้อะไรสุขภาพจะดีเหมือนทิพย์ตั้งแต่เส้นผมจะหลดปลายเท้าไม่ได้ดีอย่างเดียวดีแบบ
อือฮึ
สามร้อยหกสิบ องศานะคะขั้นตอนแรกเลยนั่นก็คือเอาไว้บำรุงร่างกายปกป้องและรักษาหรือจะกินเหมือนทิพย์ก็ได้
อืม ค่ะ
ถัดลงมารักษาปกป้องและบำรุงเพราะว่าทิพย์เป็นมาแล้วนะคะค่ะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคตานะคะโรคหัวใจโรคไตโรคตับเบาหวาน
ค่ะ
สามารถทานได้หมดเลยเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยรอบข้างของเพื่อนทิพย์เนี่ยนะคะก็เป็นมาหมดแล้วแล้วทิพย์ก็แนะนำให้เพื่อนทานทานอะไรที่เป็นธรรมชาติให้กับร่างกายของเราเนี่ยค่ะก็จะดีมากเลย
ค่ะคุณทิพย์แต่ว่าทั้งโรคโรคตาโรคตับโรคไตโรคโอ้โหสารพัดมากอย่างนี้แพงมากไหมคะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ บางคนบอกโอ้โหฟังขนาดนี้แล้วโรครุมเร้าไปหาหมอนี่หมดไปเป็นหมื่นนะ
อือฮะ
คือถ้าเราเริ่มดูแลตัวเองเนี่ยนะคะตั้งแต่ตอนต้นหาอาหารเสริมแล้วเป็นอาหารเสริมที่หายากแต่ราคาไม่แพงถามว่าคุณผู้ชมสนใจไหม
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะคะมีสุขภาพร่างกายดีๆมาพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมจะรับไว้ไหมราคาเป็นแค่แปดร้อยห้าสิบบาทดิฉันว่าคุ้มค่า
ค่ะ เอาเอาใหม่ค่ะคุณทิพย์เท่าไหร่นะคะ
แปดร้อยห้าสิบบาททานได้หนึ่งเดือน
ท่านผู้ชมคะแอสตาแซนทินนะคะพร้อมกับน้ำมันขั้นเทพที่เป็นสมุนไพรหายากจากแหล่งต่างๆนะคะช่วยได้ทั้งโรคที่เกี่ยวกับสายตาโรคเกี่ยวกับระบบหลอดเลือดโรคที่เกี่ยวกับไตกับตับและอวัยวะภายในในราคาเพียงแค่แปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะท่านใดสนใจก็สามารถจะติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้นะคะสอบถามกับเจ้าหน้าที่ทั้งข้อมูลผลิตภัณฑ์และโปรโมชั่นนะคะซึ่งวันนี้เราขอบคุณคุณทิพย์เป็นอย่างยิ่งมากเลยที่มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆนะคะสำหรับผู้ใช้จริงผู้ทานจริงผู้ได้รับการรักษาจริงกับผลิตภัณฑ์เลสมอสนะคะขอขอบคุณคุณทิพย์มากค่ะ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
ค่ะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเรามาพบกับแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งนะคะคุณแม่สมนึกค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นต้องขออนุญาตให้คุณแม่แนะนำตัวก่อนคุณแม่สมนึกอายุเท่าไหร่คะ
ห้าสิบเจ็ดค่ะ
ห้าสิบเจ็ดปีใช่ไหมคะคุณแม่เป็นคนจังหวัดไหนคะเนี่ย
ร้อยเอ็ดค่ะ
คุณแม่เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดอย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ของเรามีจำหน่ายทั่วประเทศนะคะคุณแม่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพด้านไหนคะก่อนที่จะมาใช้ผลิตภัณฑ์เลดมอสของเรา
ก็ประมาณไอ้มดลูกอะค่ะ ตัดมดลูกอะค่ะ
อืม ตัดมดลูกตอนตอนก่อนที่คุณแม่จะตัดมดลูกนี่คือคุณหมอบอกว่ามีอาการยังไงคะ
ค่ะ ก็เขาบอกว่าถ้านั่นก็เป็นมะเร็งอะค่ะ มดลูกโตนะคะ
เป็นมะเร็งใช่ไหมคะก็คือถ้าตอนนั้นนี่คือมดลูกโตแล้วถ้าหากว่าไม่ตัดก็จะมีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเพราะฉะนั้นนี้หลังจากที่คุณแม่ตัดมดลูกก็จะทำให้มีปัญหาในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
ฮอร์โมนของเราที่มีการปรับเปลี่ยนไปผิดปกติแล้วก็จะมีผลต่อในเรื่องของกระดูกนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าสตรีนะคะถ้าหากว่ามีการตัดมดลูกแล้วเนี่ยในเรื่องของฮอร์โมนเนี่ยจะเป็นตัวสำคัญเลยที่ทำให้กระดูกของเราพรุนด้วยและมีปัญหาในเรื่องของอารมณ์ปัญหาในเรื่องของสุขภาพต่างๆตามมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ต้องมีในเรื่องของปัญหาที่ตามมาหลังจากตัดมดลูกด้วยนะคะคุณแม่ได้เจอปัญหาอะไรตามมาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพบ้างคะ
อือฮึ ค่ะ ก็เหนื่อยง่ายอะค่ะเหนื่อยง่ายแล้วก็
เหนื่อยง่ายใช่
วินเวียนค่ะก็ก็เลยลูกสาวก็เลยพาไปเช็คหาหมอก็เลย
อืมค่ะ
ไปวัดความดงความดันเขาบอกความดันขึ้น
อ๋อ ค่ะ อ๋อเพราะฉะนั้นนี่ของคุณแม่นี่คือหลังจากที่ผ่าตัดมดลูกปุ๊บเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของการวิงเวียนศีรษะนะคะเรื่องของภาวะมวลกระดูกนี่คุณหมอแจ้งว่าไงบ้างคะตอนนั้นก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะค่ะ เขาบอกกระโอ้ยกระดูก ไอ้เข่าเสื่อมแล้วเขาว่าอย่างนี้เนาะ
อ๋อค่ะนะคะ
กระดูกเข่าดังก็แก้ก็เดินปวดแข้งปวดขา
อืมนะคะแล้วทีนี้คุณแม่เนี่ยได้รู้จักผลิตภัณฑ์เลสมอสแล้วได้รับประทานเนี่ยมาเป็นระยะเวลากี่เดือนละคะ
ค่ะ ประมาณสามเดือนนะคะสามเดือน
สามเดือนใช่ไหมคะหลังจากที่ได้รับประทานผลิตภัณฑ์ตัวเลสมอสเนี่ยคุณแม่มีอาการยังไงบ้างคะจากที่เคยเป็นอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็สบายค่ะพอกินแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นค่ะ
อ่านอนหลับ
เวียนไม่เวียนนอนหลับสบายค่ะ
นอนหลับสบาย <laughs> นะเพราะส่วนมากผู้สูงอายุนะคะพออายุมากขึ้นก็จะแบบนอนหลับยากตื่นก็เร็วใช่ไหมคะแต่อันนี้คือพอหลังจากรับประทานผลิตภัณฑ์เลสมอสนี่ก็คือ
ค่ะ
นอนหลับสบาย
นอนหลับสบายค่ะแล้วก็
แล้วอาการในเรื่องของปวดข้อปวดเข่าล่ะคะคุณแม่
หายเลยค่ะไม่ไม่ไม่ปวดเลยค่ะทีนี้เข่าก็ไม่ดังก็แก๊กแบบไม่
หายเลย <laughs> ดีขึ้นดูคุณแม่นะคะยังดูสดชื่นยังดูสาวอยู่เลยนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้นี่คุณแม่รับประทานมาสามเดือนนะคะช่วยในเรื่องของทั้งบำรุงกระดูกนะคะในเรื่องของสุขภาพภายในแล้วในเรื่องของระบบหลอดเลือดเนี่ยได้มีการตรวจเช็คสุขภาพต่อไหมคะหลังจากที่รับประทาน
ค่ะ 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 ไปตรวจแล้วค่ะไปเช็คสุขภาพเขาบอกว่าโอ้ ไขมันในเส้นเลือดก็ไม่มีแล้วก็ความดันก็ไม่มีหายไปแล้ว
ค่ะ อืมนะคะ
แล้วก็ไอ้ อะไรนะอีกอย่างหนึ่งอะไอ้
คอเลสเตอรอลอือฮะค่ะ
คอเลสเตอรอลเออ ไม่มีดีหมด
อ่าฮะ
ไตตับ <chuckles> ดีหมดเลยค่ะเขาบอกอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ซึ่งซึ่งปกปกตินี่คือคุณแม่อยู่ที่ร้อยเอ็ดอาหารการกินนี่ปกติเราจะกินอาหารประเภทไหนบ้างอะคะ
ค่ะ ก็เมื่อก่อนก็กิน มันมากอืม
อืมนะคะ
กิน อะไรล่ะต้มขาหมูขาอะไรเนี่ยกิน <chuckles>
ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นหลังจากที่ได้ทานผลิตภัณฑ์เลสมอสไปก็คือช่วยดูแลในเรื่องของสุขภาพแม้ว่าเรามีการทานอาหารที่ไม่ไม่ครบถ้วนนะคะมีการทานอาหารที่มีไขมันสูงนะคะตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ช่วยบำรุงร่างกายให้กับคุณแม่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะรายการของเราก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่นะคะที่มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆนะคะในเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์เลสมอสนะคะขอขอบคุณคุณแม่สมนึกมากค่ะขอบคุณค่ะ
เป็น ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ